ผมนาวาอากาศเอกฐากูรเกิดแก้วนะครับตอนนี้ผมลาออกจากราชการแล้วนะครับก็มาทำงานเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของเยาวชนด้านอวกาศนะฮะก็เป็นผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์โลกและดาราศาสตร์หรือเรียกสั้นๆว่า LESA Learning Center for Earth Science and Astronomy ครับ ครับคือในสายตาของชาวโลกนะครับเขามองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น Space Emerging Country คือ เพิ่งเริ่มต้นแล้วเริ่มได้ดีเริ่มได้แรงอย่างผมบุกเบิกเรื่องของการเฝ้าระวังทางอวกาศการจัดจราจรทางอวกาศอะไรเงี้ยเขาเห็นผลงานของเราเขาก็ยอมรับว่าประเทศไทยเราเริ่ม เป็นมือใหม่แต่เริ่มต้นได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แปลกใจมาพูดคุยด้วยในความคิดส่วนตัวของผมนะครับคือในอาเซียนเนี่ยเรา ที่มันล้ำหน้าของเราเนี่ยคืออินโดนีเซียตรงที่ว่าเขาเป็นประเทศเกาะพวกการติดต่อสื่อสารเนี่ยเขามีมานานแล้วโดยดาวเทียมงั้นเรื่องนี้เขาบุกเบิกไปแล้วก็ถัดไปอีกก็มีไทยเนี่ยโอเคดาวเทียมเยอะแต่ตัวที่มาแรงเนี่ยคือสิงคโปร์แต่ว่าเขาเป็นประเทศเกาะเขาจะออกไปทางธุรกิจซะมากกว่าเนี่ยเขาพัฒนาในเรื่องธุรกิจซอฟต์แวร์การซื้อขายมันได้แต่เรื่องของการสังเกตการอะไรพวกนี้เขาไม่มีพื้นที่สรุปแล้วในอาเซียนเนี่ยผมว่ามันก็มีอยู่3ประเทศเนี่ยที่แนวหน้านะเราก็อยู่ในนั้น คือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งนะครับยิ่งยุคสมัยนี้นะส่วนมากเราจะมองว่าอวกาศมันอยู่นอกโลกนะแล้วก็เป็นธุรกิจสำหรับประเทศมหาอำนาจจริงๆแล้วในมุมกลับนะครับก็คือประเทศมหาอำนาจเขามองว่าอวกาศเนี่ยมันตัวสร้างกำไร เพราะมันจะมากแตกสาขาไปสู่ศาสตร์ด้านอื่นหรือบางอย่างลองดูนะอย่างประเทศเล็กๆในยุโรปเช่นลักเซมเบิร์กเนี่ยเขาทำธุรกิจเรื่องดาวเทียมติดต่อสื่อสารเป็นหลักเลยทีนี้ว่ากระแสของอินเทอร์เน็ตมันมาแรงมากอินเทอร์เน็ตต้องใช้เทคโนโลยีอวกาศจริงๆแล้วอวกาศเนี่ยมันอยู่ในมือของพวกเราทุกคนคือมันอยู่ในมือถือนะทุกๆครั้งที่เราโทรเนี่ยครับสัญญาณมันวิ่งไปเนี่ยเราโทรคุยไลน์จากต่างประเทศอะไรพวกนี้ฮะมันมาติดต่อมันสัญญาณขึ้นไปบนดาวเทียมมาสะท้อนกลับมาบนโลกอย่างเงี้ยนะฮะเดินทางไปไหนเปิดแผนที่เปิด Google Map เนี่ยมันก็เป็นแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมเราจะเช็คอินนะฮะเซลฟี่เช็คอินหรือเราจะเดินทางไปไหนสั่งให้มันนำมาไปถึงไหนคำนวณระยะทางอะไรพวกนี้นั่นมันก็จากดาวเทียมนำร่องพวก GPS GLONASS อะไรพวกนี้ครับจริงๆแล้ว อวกาศอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็อยู่ในฝ่ามือของพวกเราทุกคนว่าคนไทยก็นิยมใช้มือถืออยู่แล้วเพียงแต่เราไม่รู้เองว่าเราใช้บริการอวกาศอยู่นะอันนี้ว่าการเติบโตทางเทคโนโลยีอย่างโลก โลกาภิวัตน์เนี่ยนะครับเราใช้อินเทอร์เน็ตกันมากนะการติดต่อสื่อสารพวกนี้มันต้องการความเร็วสูงนะแล้วก็ ดาวเทียมเนี่ยนะครับมันอวกาศเนี่ยมันเป็นปัจจัยเรียก infrastructure ปัจจัยที่สำคัญไปแล้ว นะครับเห็นได้ว่ากระแสการเติบโตของอินเทอร์เน็ตมันสูงมากและเร็วมากเนี่ยสิ่งที่ต้อง support อินเทอร์เน็ตมันคือ เทคโนโลยีอวกาศคือดาวเทียมและอะไรที่มันเกี่ยวกับอวกาศงั้น ธุรกิจด้านนี้ฮะ มันโตอย่างขยาย ไปเรื่อยๆครับ คือผมคิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเราอ่ะถ้าคุณจะส่งยานอวกาศเองเนี่ยโหคุณต้องมีฐานปล่อยจรวดคุณต้องมีจรวดคุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับจรวดแล้วคุณก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการยังชีพในอวกาศซึ่งโอ้โห มันเต็มไปหมดหลายหลากศาสตร์นะฮะแต่ว่าการที่เราร่วมมือกับประเทศใหญ่ๆที่เขามี facility อยู่นี้นะฮะมันเป็นจุดผมว่ามันเป็น shortcut ที่ดีที่จะเริ่มต้นได้ง่ายแล้วมันก็จะขยายตัวต่อไปคราวนี้ว่า ความรู้ฮะที่เราใช้ในอวกาศมันไม่ใช่มีแต่แบบเหมือนนีลอาร์มสตรองไปเหยียบบนดวงจันทร์นะครับ <laughs> คือ มันสามารถทำผลิตวัสดุผลิตยาหรือทำการทดลองทำอะไรที่แบบสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้หลายสาขาซึ่งเสร็จแล้วมันจะประโยชน์มันจะกลับมาสู่มนุษย์นี่แหละ นะครับคือมันกว้างครับแล้วผมคิดว่าการทำอย่างนี้น่าจะส่งเสริมให้มีในทุกสาขาด้านชีวภาพด้านวัสดุศาสตร์ด้านสารพัด <laughs> ด้านสารพัดนะครับไปได้ถูกต้องแล้วครับ คือการทำอุตสาหกรรมอวกาศเนี่ยครับเมื่อคุณจะทำอุตสาหกรรมคุณหวังผลกำไร การที่คุณจะลงทุนแล้วคุณจะได้กำไรคือคุณต้องเจ๋งการที่คุณจะเจ๋งคุณต้องพร้อม ประเด็นสำคัญครับ พื้นฐานคุณต้องดีพื้นฐานการศึกษา นะหรืออย่างปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าเราต้องไปพัฒนาไปคนในทุกระดับนะคือถ้าจะรอให้เด็กรุ่นใหม่เขาเติบโตเนี่ยครับมันใช้เวลา ผู้ใหญ่ก็ต้องเรียนรู้ด้วยคือเราต้องพัฒนาตัวเองนะผู้บริหารต้องเรียนอันนี้ซีเรียส ผู้บริหารจะนำประเทศชาติไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องผู้บริหารต้องมีความรู้ เนี่ยแล้วการลงทุนธุรกิจถ้าคุณไม่รู้จริงคุณจะโดนเขาหลอกนะฮะ อะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องไปด้วยกันเนี่ยคือผมคิดว่าการศึกษา เป็นเรื่องสำคัญมากนะเราต้องสร้างเด็กรุ่นใหม่ให้มีความรู้อวกาศคือผมไม่ได้หมายถึงว่าเราจะส่งเด็กไทยไปเหยียบดวงจันทร์อะไรอย่างนั้นเอาว่าพื้นฐานจรวดมันขึ้นไปได้ยังไง ดาวเทียมมันลอยอยู่ได้ยังไงที่สำคัญที่คุณโทรคุยเช็คอินอะไรของคุณเนี่ยกลไกที่มันซ่อนอยู่ข้างในมันคืออะไรพวกนี้ต้องรู้พวกนี้ต้องรู้ นะฮะแล้วก็ ผู้ใหญ่ต้องช่วย หาอำนวยการสร้าง facility พวกนี้ฮะแล้วก็เปิดช่องทางให้เกิดการพัฒนาทั้ง ทุกระดับอะครับ ขนาดนี้ไปครับ